ผู้หญิงก็ซ้อมโชว์เดี่ยว สองโชว์
ฟังจากเสียงรู้เลยว่าซ้อมมาหนัก
ทำไม
เสียงแหบ
โอ้โหแต่แบบโชว์ของยะนะแบบ ไม่ธรรมดา
ทำไม
มีการแบบสองชั้นสามชั้นด้วยอะเราบอกเท่านี้
เฮ้ย
อะไรอ่ะสองสาม
หมายถึง ลูกคอ
อ๋อ
ร้องเสียงแบบสองชั้นสามชั้นเลย
อ๋อ นึกว่าใช้เสื้อสองสามชั้น
มีแบบทั้งนั่งทั้งนอนด้วยอ่า
อื ม นอนเต้น
อ่าเชื่อเปล่าก้าวเชื่อเปล่า
ไม่เชื่อ
อ่า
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 คนละร้อยคนละร้อย
เฮ้ย
เปล่าจะให้ทำให้ดู
อ๋อ
ฮะเออทำไม่ได้เลยงานเนี้ยแต่พี่บอกเลยมีของย้ามีโชว์นอนด้วย
ทำไม่ได้เดี๋ยวมัน
โชว์นอน
เออ
แล้วของก้าวมียังไงบ้างไหน spoil นิดนึง
ของพี่ก้าวมีอะไรบ้างไม่เคยเห็น
ผมแค่ยืนก็แซบแล้วฮะ
เอ
ไม่ต้องลงไปนอนหรอก
อ
แล้วมันจะแซ่บได้ยังไงอะงงมาก
เฮ้ยของพี่ก็แบบเน้นแบบ นิดนิดหน่อยหน่อย
อ่
เออ
ๆหมายถึงเสื้อผ้านิดนิดหน่อย
า
เอ
หน่อย
เฮ้ย
อ
ไม่ให้ผมโป๊ะ
ไหนไหนบอกหน่อยเรามีความพร้อมกันแค่ไหนของยะเนี่ยสำหรับโชว์ของยะตอนเนี้ยเต็มร้อยให้ตัวเองเท่าไหร่
ให้ล้านแล้วเดี๋ยววันจริงกลับมาเหลือร้อยพอวันนี้แรงหมดละ
เออ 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 ของก้าวอ่ะ
พร้อมโชว์เย็นนี้เลยฮะ
เอ้
เอาจริง
พี่ก้าวมี
ย
พร้อมโชว์เย็นนี้เลย
ดอกไม้ด้วย
เออ
ต้องใส่ดอก
เฮ้ยมีแว่นตาด้วยอ่ะแว่นตาคืออะไรอ่ะ
แว่นตาเฮ้ยขอบคุณค่ะ แว่นตาเหรอ
เออ
แว่นตาคืออะไรไม่รู้
ยารู้ไหมพอพี่ไม่ได้ไลฟ์มา2 วันนะแฟนคลับเรียกร้องบอกว่าเมื่อไหร่ จะไลฟ์จะไลฟ์อย่างเงี้ย
เขาคิดถึงน้าแอนหรือเปล่า
หรอ
เขาคิดถึงยะกับก้าวมากเลยอ่ะ
มา โอ้
หรอ
มีสะดุดด้วยนะ เออ
<laughs>
เป็น feel แบบ
ไม่จริงใจไม่จริงใจ
นึกชื่อไม่ออกด้วยอ่ะ
เออ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนพี่ยะสวยจัง
ไหนอะหนูไม่เห็นมีเลยคอมเมนต์นั้นน่ะ
นี่ มีมีมี
นี่เราอ่านอัน
แล้ววันนี้
ยะน่ารักมาก
เดียว
ได้ไลฟ์ไปหรือยังฮะ
ยังไม่ได้ไลฟ์เลยเนี่ย
ยังเลยครั้งแรกครั้งแรก
โอ้นี่ประเดิมเลยเหรอ
ใช่เพราะพี่รอก้าวเลยแหละ
โอ้รอผมเลยเหรอ
พี่ก้าวมีคนถามหาพีพี
น้องพีพีตอนนี้น่าจะซ้อมอยู่ถ้าใครเงี่ยหูฟังดีๆจะได้ยิน
ซ้อมอยู่
ไม่ไม่เราอย่าให้เงี้ยอย่าให้เงี้ย
เพลง จะได้ยินเลย
ไม่อยากให้ได้ยินเหรอ
คิดถึงพี่ก้าวค่ะ
ขอบคุณมากครับวันนี้แวะเข้าไปที่ช่องมาแล้วก็เพิ่งเสร็จจากการโปรโมทละครแล้วก็เนี่ยเข้ามาถึงที่นี่เลยฮะ
เออ ไมกี้ยังไม่มาเนอะ
ไมกี้
พี่ยังไม่มา
เอาพี่นึกว่าซ้อมอยู่
พี่กี้มาแล้วเหรอคะ
ยังเออรู้เปล่าว่ายะไมกี้เขาวาดอะไร ในโปสเตอร์ยะ
เห็นยัง
แขนมังกร
เออรู้สึกยังไงบ้างกับแขนมังกร
ก็ไมกี้ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะ
เออเดี๋ยวเนี่ยพี่เตรียมโปสเตอร์มาด้วยเพื่อที่จะให้ยาวาด
แก้แค้นเหรอ
ใช่แก้แค้นคิดไหมว่าอยากจะวาดอะไรในหน้าไมกี้มั่งซึ่งตอนนี้เป็นซันตาคลอสไปแล้ว
เอ้าเต็มแล้วเหรอใครเป็นคนวาดหน้าไมกี้ไปอ่ะ
อ๋อให้เติมแผ่นเดิมเหรอหรือว่าทำแผ่นใหม่
เอาแผ่นเดิมนี่แหละ
ใครเป็นคน แล้วใครเป็นคนวาดหน้าไมกี้ไป
ฮะ วาดก้าวป่ะก้าววาดไมกี้
ไม่ใช่ผมไม่ใช่พี่
หรือว่ากัฟพี่ว่าน่าจะเป็นกัฟเออ
ใคร พี่กราฟเหรอ
พี่จำได้พี่เติมหมวกอาปาเช่ให้กับ
<laughs>
จีน่า
ของอาปาเช่คืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่มันเป็นขนนกอ่ะ
อ๋อฮะ
เออ
อ๋อฮะ
แล้วตอนแรกอะพี่ก็กะว่าโปสเตอร์เนี้ยพี่จะให้คนประมูลแต่ว่าเดี๋ยวแบบว่าแฟนคลับจะเสียตังค์พี่ก็เลยกะว่าใครซื้อสตรีมมิ่งอะแล้วเดี๋ยวจับฉลากให้ดีกว่า
โอ้
เออดีป่ะดีป่ะแล้วเดี๋ยวจะให้
มีแค่อันเดียวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจะให้แบบว่าลายเซ็นพวกเราทุกคนด้วย
ว้าว
ได้ครับ
exclusive
นั่นบีนี่บีเดินไปนะ
อะไรบี
ผู้จัดการของก้าวเขาชื่อบี แล้วตอนนี้ยะเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าไปดูโปรเจกต์ที่ MBK กันหรือยังคะ
ไม่ได้เห็นแล้วแต่ว่า
อ่า
คือตอนที่ขับรถผ่านนะมันยังไม่มีของตัวเองขึ้นแต่ว่าเห็นจากที่หลายๆคนแท็กมาให้ดูค่ะ
เออ อืม
ขอบคุณนะคะน่ารักมาก
แล้วก้าวครับ
มากครับ
ค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆครับยังไม่ได้ไปเลยนะแต่ขอบคุณมากๆเลยฮะ
เขาบอกพี่ก้าวหล่อเกิน กินอะไรถึงหล่อครับ
กินข้าวนะหนูก็เห็นพี่ก้าวกินข้าวนะ
กิน
กินเยอะด้วยแหละ
กินไม่เยอะหรอกพี่ก้าวอ่ะ
ไม่ต้องย้ำ พี่กินน้อยช่วงนี้พี่กินน้อยน้ำหนักลดลงเยอะเลย
เรื่องจริงเหรอนี่ซีเรียส
ใช่
ทำไมอ่ะ
จะกลับมาตอนจะกลับมาเหลือ66เหมือนตอนถ่ายละครแล้วอ่ะ
แล้วตอนนี้เท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนี้จะ66แล้วไง จากตอนแรกที่ถ่ายละครเสร็จขึ้นไป70นิดๆตอนนี้กลับมาจะ66
ก็โอเคใช่ปะ <laughs>
หมายถึงว่าที่กองเลี้ยงดี
ใช่ครับผม
เออกอง
เปล่าช่วงนี้ งานยุ่งงาน
เออแล้วของยาก็สวยขึ้นตลอดทุกวันทุกวัน
สวัสดีครับ
ใช่พี่พูดถูกแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ลุงแอดพูดถูกค่ะ
ใช่ นี่พี่ดู ไอ้ซีรีส์เราแล้วนะ
เฮ้ยดูแล้วเหรอเป็นไง
เออ
เรื่อง
เป็นไง
สืบจากศพไม่ใช่สืบสันดาน
<laughs>
เอาเก้าไม่ต้องเลยเก้าดูยัง
ดูแล้ว
อ้าว
บ้า
เรื่องเป็นยังไงไหนบอก
ดูหน้าปก
อ๋อ
อ๋อ
แหมยะเข้าใจพี่นะยะพี่งานเยอะขนาดนี้พี่เอาเวลาไหน
ก็ว่าอยู่ เข้าใจพี่เขางานเยอะ
เออ
ใช
พี่บอกเล่ยต้องดูเรื่องเนี้ย
เข้าห้องน้ำยังไม่ดูได้เข้าเลยเนี่ยกำลังจะเข้าเนี่ยก็ต้อง
ก็โดนเรียกมาเหรอ
ใช่
โหดูคุณใช้แรงงานดีลุงแอด
นี่ นมเปรี้ยวนี่มาให้ผม
ใช่ อ่ะ ทำไมยัดรู้ไหมทำไมก้าวถึงต้องนมเปรี้ยว
ทำไมคะ ทำไมคะ
ท้องผูก
เออ
เอ
ตื่นเต้นจัดไงแบบว่าเครียดมากกับการที่แบบเราจะต้องออก
แต่
กินไม่
มาขึ้น
หนูเป็น
ได้นอน
คอนเสิร์ต
คนที่กินนมเปรี้ยวเราไม่ช่วยเรื่องแบบท้องผูก
ไม่หลับ
แล้วยะกินต้องกินอะไรถึงจะช่วยเรื่องท้องผูก
ไม่กินเลยเลย ไม่กินเลยเลยอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าไม่ค่อยท้องผูกอ่ะ
อ่ะไหนบอกดิวันที่25เราชวนแฟนคลับมาหน่อยบอกว่า25นี้เราต้องแบบว่ามาเจอกันใครที่มีบัตรแล้วส่วนที่ยังไม่มี
วันที่ 25 นะฮะ
สตรีมมิ่ง
วันที่25บอกเลยว่าห้ามพลาดน้องๆทุกคนเนี่ยตั้งใจซ้อมกันมากๆเลยนะตอนนี้คือแบบว่า ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว 100% พอใกล้พร้อมจะได้โชว์แล้วครับส่วนใครที่ ซื้อบัตรไม่ทันซื้อตั๋วไม่ทันเนี่ยเรามี live streaming แล้วก็บวก rerun ให้ด้วยนะครับผมก็ไปเลือกแพ็กเกจตามที่ชอบได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกัน้
เย เดี๋ยวเจอกัน 25
พวกเราจะต้องไปซ้อมแล้วไป
ครับผม
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับ